ดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า เปิดคลิปบรรยากาศฝนตกรินจ้า สิ้นเดือนนะจ้าพี่น้อง ในวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมจ้า เข้าป่าหาเห็ดตามเคยเลยจ้า พิกัดเข้าป่าบ้านหนองเม็กจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า ลุ้นต่อกับยายจ้า ยายพ้อแล้วจ้า เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้าพี่น้อง น่าจะให้เบิ่งเห็นบ่ล่ะจ้านี่ เหลืองจ้า จ้า ไข่หนึ่งจ้า แต่ว่าไข่เพิ่นบ่ใหญ่จ้าพี่น้อง จ้ะ ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ไม่ใช่ไข่หนึ่งจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง พ้อจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง กับบานเพิ่นเนาะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ มาโบกตีนออกจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้ะ โอ้ เก็บง่ายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ได้ตั้งกะต่าไว้รถ บ่ได้เอากะต่ามานำ จ้ะ จ้ะ นี่พ้ออีกไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวจ้ะ นี่จ้ะ สองไข่จ้ะ นี่จ้ะ จุ่มหนึ่ง โอ้ นี่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง โอ้ จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า มาดอกไม้อีกเด้อจ้า เห็ดระโงก จ้ะ จ้ะ ละโงกเหลืองจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง เพิ่นจ้ะนี่ กำลังแตกขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ มันอยู่ใต้ขี้ดินอยู่จ้ะพี่น้อง มันเลยเปื้อนแน่เด้อจ้ะ ฝนก็ตกแฮงจ้ะ นี่จ้ะ ย้อนมาอันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ นี่จ้า ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้มาแน่แล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกจ้ะ แดงดงจ้ะพี่น้อง ว้า สามหลอด ลิปสติก จ้ะ งามเห็ดละโงกเลยจ้ะ มื้อนี้จ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ มันซ้อนกันนะจ้ะพี่น้อง สี โอ้ย นี่อีกค่ะ มันนี่จ้ะพี่น้อง นี่บ่ใช่นี่ โอ้ย มันดอกใหญ่ โอ้ เนาะ โอ้ เอาเม็ดกอจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ อีกสองตูมจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ แล้วเห็นอีกสองดอกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีกสองดอกจ้า งามจ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ หนึ่งจ้า งามจ้ะ เห็ดกอจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ คารถจ้ะ หนึ่งจ้ะ บานหนึ่งจ้า เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่จูงงามๆ จ้ะ จ้ะ ตูมใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย งามคักแท้ เห็ดละโงกจ้ะ เป็นเห็ดกอจ้ะพี่น้อง สองดอก สองตูมจ้ะนี่ นี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง กหน่อยจ้า อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันก็งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แข็งดีอยู่ แต่ว่าฝนห้ำเพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะ องค์นกน้อยออกแล้วก็เดี๋ยวองค์นกใหญ่ออกเด้อจ้ะ เพิ่นจ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่นบานแต่แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง ก็คือว่าละฝนห้ำเพิ่นเนาะจ้ะ เผิ้งหัวแตกจ้ะพี่น้อง ชนิดหนึ่งจะกินได้แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องนี่ จ้ะ นี่จ้ะ บ่เบื่อเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่น ยายก็สิบ่เอา ทีนี้หนึ่งจ้ะ พอน้ำเพิ่นก็โอ้ย เห็ดงามอยู่จ้ะ ฝนก็ตกขนาดตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่ง ได้เปิดเบิ่งเนาะจ้ะนี่ จ้ะ พี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง บางทีต้นตูในแม่นเอาโหลดแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ไปงานจ้ะพี่น้อง อุ้ย ลูกน้อยมันจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นไหมจ้ะนี่ โอ้ โอ้ ไปขึ้นไปจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง ต้องเอาเนาะจ้ะนี่ เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปจุ่ม อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งหรือสองดอกจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่จ้า เอาแค่นี้สองดอกจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่จัมโบ้พี่น้อง จ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย งามๆ เลย เต็มตาเลยจ้ะ เผิ้งดำจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า งามจ้ะพี่น้อง จ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ หมานอยู่จ้ะ เป็นเห็ดกอกับเห็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้อง กับเห็ดเผิ้งจ้ะ เต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกยายกะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากไว้อีกคลิปหนึ่ง มื้อหนึ่งอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปยายเอ็มพาเลาะก็กดไลค์กดติดตามไว้เด้อจ้ะ สิมีคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งแต่ละมื้อละเว็นว่ายายสิไปหาหยังเนาะจ้ะ พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ คือเก่าละจ้ะ บ่ได้ขึ้นภูคือเพิ่นดอกจ้ะ เพราะว่ายายเวียกหลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝน บรรยากาศก็ฝนตกรินคือเก่าละ มาหากะถ่ายทำก็บ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งเบิดทุกอันตอนเด้อจ้ะ เพราะว่าฝนตกแฮงจ้ะพี่น้อง มาฮอดรถแล้วจ้ะนี่ รถจอดจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า